มาเด้อพี่น้องเอ้ย มายามดีมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งยามดีเนาะ ฝนตกแฮงมื้อนี้ โอ้ ดี น้ำหลายๆ มื้อนี้ เออ พี่น้องเด้อ มาเบิ่งเด้อ ไผบ่เคยเห็น ปลาก็ลงหลายๆ เด้อ สิพามาเบิ่งปลามันโดดออกจากคันคูเนาะ ปลามันน้ำมันหลาย มันโดดออกจากคันคูพี่น้อง คันคู ปลามันโดดออกอยู่ มันบืนพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันโดดออกจากคันคู พี้ บักหลายหนึ่ง พี่น้องเอ้ย พู้น มันโดดมาแต่คันคูเนาะ เฮาก็เอาแยงดักไว้อยู่ มันโดดออกมัน พู้น พี่น้องเอ้ย พู้น ปลาค่อก็มี ปลาเข็งก็มี เฮาเอาแยงดักมันไว้ พี้ พี่น้องเอ้ย อยู่ในแยง พี้ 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 มีแต่ปลาค่อพู้น พี่น้องเอ้ย พู้น พู้น มันโดดมาได้พี้ โอ้ย พี้ พี่น้องเอ้ย มันโดดออกจากคันคู คันบ่แยงดักไว้ พอดีบ่ได้กินพี้ มีแต่ปลา มันโดดออกมาพี้ มีแต่ปลาค่อ หลายโตพู้น พู้น โอ้ ตัวนี้ปลาดุก พี่น้องเอ้ย พู้น ปลาดุก ปลาดุกตัวนี้ โอ้ย พู้น มันลง มันโดดข้ามคูเนาะ น้ำมันหลายหลายพี้ คูเฮามันต่ำหลาย น้ำมันก็หลายเนาะ โอ้ ตอนสวย โอ้ ไว้ในแยง เจ้าของใส่ พี่น้องเอ้ย โอ้ย หลายๆ หนึ่งอยู่ในแยง โอ้ย กองหกยวกอยู่ พี้ พี่น้องเอ้ย พี้ โอ้ มีแต่ปลาค่อล้วนๆ เด้อนี่ โดดดงเดงดงเดงอยู่ โอ้ มันโดด มาอีกแล้วตัวหนึ่ง มาอีกแล้วตัวหนึ่ง มาอีกแล้วตัวหนึ่งนี่ สองตัว สองตัว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ๆๆ เห็นบ่ นี่ๆๆ มันสิโดดออกข้ามคูมาโดดนี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ย สองสามตัวพุ้น พุ้น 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 ไปแล้ว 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 พุ้น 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 มันลงแยงแล้ว ลงแยงแล้ว นี่ตัวหนึ่ง โอ้ หลายคักเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้น มันโดดข้ามคูเนาะ พุ้น มันมาแต่ทางนั้นแน่ มันมาแต่ทางพุ้น โอ้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ออกจากแยงแล้วตัวหนึ่ง ออกจากแยงแล้วตัวหนึ่ง โอ้ย กะแม่นลงน้ำ <laughs> กะแม่นบ่ไล่มัน เดี๋ยวไปเอาของมาใส่ก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อนี้บ่มีคนถ่ายให้ เลยบ่เห็นหน้าเห็นตามื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ปลา โอ้ เจ้าปลาค่อ โอ้ ไปคืนแล้ว ขึ้นคืนแล้ว ขึ้นคืนแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ มีแต่ปลาค่อ ปลาเข็งสองสามโตเท่านั้น โอ้ พี่น้องเอ้ย อันโตใหญ่เฮาเนาะ มันยามยังบ่ทันได้ มันบ่มีคนถ่ายกล้องให้พี่น้อง บ่มีคนถือกล้องให้ โอ้ย คันมีคนถือกล้องให้แม่นอยู่ สิยามให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ตัวนั้นแฮงสิถืกหลายพี่น้องเอ้ย มันหากบ่มีขากล้องเนาะ ก็ได้ถ่ายเองบ่ได้ อันนี้ถ่ายเองเด้นี่ บ่มีมือกล้องคือเขาเนาะ โอ้ นี่ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย นี่ปลาเข็งนี่ ปลาเข็ง ปลาค่อ ปลาค่อส่วนหลาย โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ยามเมือเคิ่งกระสอบ มีแต่ปลาค่อล้วนๆ โอ้โห มันวืนขึ้นแล้วตัวนั้น พุ้น วืนขึ้นแล้ว ปลาดุกก็ตัวนั้นวืนขึ้นแล้ว มันคูมันบ่สูงพี่น้องเอ้ย น้ำมันหลาย มันโดดข้าม โอ้ย ปลาดุก ปลาดุก โอ้ย พี่น้อง อยู่ฝั่งนั้นก็มีข้างหนึ่ง อันหนึ่งเขียวๆ อยู่พุ้น แบบนี้คือกัน มาอีกแล้วตัวหนึ่ง มาอีกแล้วตัวหนึ่ง โอ้ย สองโต สองโต มันมาเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเอ้ย นี่เด้ เห็นบ่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งมาอีกแล้ว นี่ นี่ กำลังมา เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ เห็นบ่เนาะ นี่ ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ นี่ ตัวบักใหญ่หนึ่ง มันสิโดดมาเรื่อยๆ มันอยู่ มันโดดข้ามคูนี่ มันคูมันต่ำ มันโดดข้ามนี่ นี่ โอ้ อยู่ที่ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เขาแยงอยู่ตัวหนึ่ง